สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เป็นวันที่ 16 พรุ่งนี้เปิดงานแล้วนะ 16 เมษายนครับ ก็วันหยุดสงกรานต์ก็จบลงไปแล้ว พรุ่งนี้เราก็จะทำงานแล้วนะครับ นี่ครับ นี่หลังคาผมนะ ผมทำเป็น2ชั้นนะเพื่อนๆไปลองทำดูนะเย็นสบาย confirm นี่ทำเป็นชั้นล่างแล้วก็มีชั้นบนเนี่ยซ้อนกันนะมันเกิดช่องลม ผมก๊อปปี้มาจากหลังคาพวก ตามโรงอาหารหรือโรงงาน ที่เขาทำให้พนักงานนั่งเนาะ มันจะไอ้นี่ดี ลมมัน flow ดี อ่ะมาอัปเดตกันดีกว่าปลากิจกรรมผมไม่ได้หายไปไหนนะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆงานส่งออกอยู่ นี่ปลากิจกรรม นี่ตันโจคุจกุนี่ ตันโจคุจกุนะครับตัวจะเป็นสีเงินเงิน แล้วก็หัวก็เป็นกลมๆแดงๆส้มๆเนี่ยแหละ ผมซื้อมา2ตัวนะ ถ้าเพื่อนๆจำได้คลิปแรกๆที่ผมทำ นะครับเมื่อประมาณเดือน 2-3 เดือน ที่แล้วผมก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ตันโจคุจกุนี่ครับ เฮ้ยก็ตัวใหญ่อยู่นะ แต่ผมก็ไม่รู้ของคนอื่นเขาจะใหญ่ไหมนี่ของผมก็ใหญ่อยู่นะ เฮ้ยจะ30 เซนแล้วมั้งเนี่ยจะฟุตนึงแล้วนะ อ่ะไม่เลวไม่เลวนี่เนี่ย มุดลงไปละ มีสิทธิ์หรือว่าคนอื่นเขาเลี้ยงยังไงผมก็ไม่รู้นะว่าใหญ่หรือเปล่า แต่ของผมเนี่ยก็ เอาใส่บ่อรวมไปเลยแล้วก็ให้อาหาร รวมกันไป มันจะได้ เหมือนกับได้ออกกำลังกายน้องเขาด้วยเนาะนี่ตัวนี้นะครับ นี่ดูเปรียวๆตัวนี้จะใหญ่กว่าอีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งจะเล็กกว่านิดนึง แต่ก็ไม่รู้มันจะไปโตกันแซงกันหรือเปล่าแต่ว่าส่วนใหญ่นะ ถ้าได้มาแล้วมันใหญ่นะมันก็จะใหญ่ นะครับแต่ถ้ามันเล็กเนี่ยกว่ามันจะใหญ่ก็ใช้เวลา ผมสังเกตนะจากการที่ผมเลี้ยงปลามาเนี่ย นะครับ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ย ได้มาเนี่ยโตเร็วมากพอโตเร็วมันก็ใหญ่บึ้มเลย นะครับโตเร็วมันก็จะตัวใหญ่เนี่ยได้มาก็โตเร็วตัวใหญ่ สังเกตนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้อยู่กับผมมาตั้งนานแล้วก็ไซส์ประมาณเนี้ย ประมาณ 40-50 เซนก็เรียกว่า มันก็ไม่ได้ใหญ่กว่าตัวอื่นนะ ตัวอื่นที่ว่าที่ผมบอกอะว่าเนี่ยมาทีหลังอย่างตัวนี้มาทีหลังก็ยังใหญ่กว่าเห็นไหม เนี่ย นะครับอาซากิมาทีหลังนะ แต่ใหญ่กว่าเนี่ยดูดิ ตัวนี้เบลเลอร์เลยเนี่ย ตัวเบลเริ่มเลยเนี่ยอาซากิ เนี่ยซูซุยก็เนี่ยได้มาทีหลังก็ตัวใหญ่กว่า นะครับ นี่ตัวนี้ก็อยู่กับผมมาหลายปีแล้วนะ เนี่ยเป็นปลาที่ ได้มาจากฟาร์มใหญ่ด้วย ก็ไซส์เท่าเดิม ไซส์ประมาณนี้ก็โตขึ้นแต่ว่า ตัวอื่นก็โตแซงได้ ง่ายๆแล้วกัน แต่ body เขาก็ดีอยู่นะผมคิดว่าถ้า ได้อยู่บ่อที่ลึกกว่านี้ของผมมันบ่อประมาณเมตรเดียว ได้อยู่บ่อที่ลึกกว่านี้แล้วก็ บ่อที่ใหญ่กว่านี้ก็มีสิทธิ์ ที่จะตัวใหญ่กว่านี้ได้ผมไม่อยากให้ใหญ่กว่านี้นะ อยากจะได้สัก เท่าไหร่ดี 70-80 เซนไปเลย80 เซนไปเลยอยากได้ปลายักษ์ยักษ์อ่ะ ตอนนี้มีความรู้สึกอยากได้ปลายักษ์ยักษ์แล้ว มันน่าจะสวยอ่ะ นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะสวย ก็ตอนนี้ก็ พยายาม อัดอาหารให้ปลาอยู่ ก็ฝึกไปฝึกเลี้ยง นะครับก็พยายามไม่เพิ่มปลาในบ่อแล้ว แต่ก็มีซื้อมาอีก2ตัวนะโคโรโมะ เป็นสายพันธุ์ที่ผมชอบนะโคโรโมะ มันปลามันเปลี่ยนสีได้ มันเท่ดี เดี๋ยวไว้มาเดี๋ยวผมเอาให้ดูในบ่อมันก็มีนะในบ่อนี้ก็มีโคโรโมะ แต่ก็ ยังไม่ใช่เกรดพรีเมียม แต่ก็สวยดีแต่ก็สวยดี นะฮะนี่โคโรโมะนี่โคโรโมะ นี่ครับตัวนี้จะออกเป็นม่วงเข้มๆเลย เนี่ยม่วงเข้มๆเลยนะตัวนี้ นะครับนี่ก็โคโรโมะเนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ตอนนี้เราก็อัปเดตปลาเราเดี๋ยวให้อาหารปลา นี่กล่องอาหารปลาผมก็ตอนนี้ใช้สูตรผสมผสานอยู่นะ แต่ก็ใส่เร่งโตไปด้วย วันนี้ก็เป็นมื้อที่2แล้ว ที่เขาได้กิน ตอนนี้ก็ประมาณ 4:30 4 โมงเย็น นะครับ เนี่ยบ่อตรงนี้ก็มีประมาณสัก 60-70 ตัว ผมก็จะให้อาหารปลาอยู่ประมาณเนี่ยฮะ กระป๋องแบบนี้เต็มๆประมาณ 3-4 กระป๋องเลยนะ เพราะมันกินเก่งมาก แต่น้ำไม่เน่านะ บอกไว้ก่อน ตอนนี้ระบบน้ำผมดีมาก ตอนนี้เรียกว่าแทบไม่ต้องล้างเลย ไอตัวไส้กรองเนี่ยนานๆล้างที ประมาณเดือนกว่า2เดือนล้างทีแหละนู่น ล้างแท้งเดียวด้วยเพราะว่ามันจะมีแค่ถังนี้ถังเดียวที่มีหิน ดักตะกอนเอาไว้แต่ถังนี้เป็น UV นะครับเพราะผมใช้ drum filter 2ชุด คู่กัน ถ้าใครเนี่ย ไม่อยากจะล้างบ่อยๆแล้วอยากให้น้ำสะอาด คุณติด drum filter 2ชุดเลยชุดหนึ่ง100ไมครอนอีกชุดหนึ่ง30ไมครอน สะอาดแน่นอนแล้วแบบตะกอนน้อยมาก นะครับแต่โอเคว่ามันอาจจะเอาน้ำประปาออกไปเอาน้ำจากบ่อเราฟลัดทิ้งออกไปเยอะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะปลาไม่ตาย นะครับปลาก็ไม่ตายแล้วก็ค่าน้ำผมก็ ถ้าถามแล้วเนี่ยใช้ทั้งบ้านพนักงานด้วย10กว่าชีวิต ก็อยู่ประมาณ 2,000 นิดๆ 2,000 กว่าๆ ก็ประมาณนั้นแหละ แต่ตอนนี้แต่ก่อนนะที่ล้างกันบ่อยๆเนี่ย 2,400 2,500 ตอนนี้อยู่ต่ำสุดคือ 1,800 ตอนนี้นะก็ลดลงไปเยอะเลย ก็ถือว่าดีนะครับ นะแล้วก็ผมก็มีตัวชุดนี้ชุดกรองชุดนี้แต่ชุดนี้ก็ยังต้องล้างอยู่นะ ชุดนี้ก็ประมาณ1เดือนล้างทีหนึ่ง1เดือนล้างทีก็คือเอาไปช่วยตัวนู้นแหละคือจริงๆแล้วผมก็เผื่อว่าตัวนู้นมันมีปัญหานะ เกิด drum filter มันมีปัญหาเราก็ยังมีชุดนี้ช่วยกรองอยู่นะครับ แต่เอาไม่อยู่หรอกจริงๆ เพราะว่าเคยปิด drum filter นะ ชุดนี้เนี่ย เรียกว่าทำงานหนักเลย ทำงานหนักเลย นี่เห็นไหมดูดิกินแป๊บเดียวใกล้หมดละเนี่ยเมื่อกี้ใส่ลงไปตั้ง 2-3 กระป๋อง เดี๋ยวใส่เพิ่มอีก ช่วงอัดอาหารเนาะ ผมใช้อาหารปลาตอนนี้ใช้ออปติมัมนะครับ 4-5 สูตร 4 สูตรเอามาผสมกัน นะครับเร่งสีเร่งโตเลกูล่าแบบปกติ แล้วก็แบบ บำรุงผิววีดนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งรู้สึกจะเป็นสูตรพิเศษอะไรของเขานี่แหละ ถุงสีม่วงๆ ก็ประมาณนี้ลองกลับไปดูคลิปก่อนๆก็ได้ นะครับผมมีพูดถึงอาหารปลาไว้แต่ยี่ห้ออื่นไม่ใช่ไม่ดีนะครับก็ดีหมดนะครับแต่ว่า มันสะดวกผมอะเพราะปลาผมมันเยอะ ให้กินแพงกว่านี้ไม่ไหว นะครับถ้า2กิโลหลักพันนี้ผมก็อ่วมเหมือนกัน โลครึ่ง2โลนี้ ถ้าประมาณพันกว่านี้ก็อ่วมเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็7กิโลบางทีเขาก็จะมีแถมนะ7กิโลแล้วก็มีแถมอีก1โลหรือครึ่งโล500กรัมอย่างเงี้ย7โลครึ่ง อยู่ประมาณ700กว่าบาท นะครับก็ตกโลละ100ละตอนนี้ นะครับ ผมไม่อยากให้อาหารปลาดุกเนาะบางคนเขาก็ให้อาหารปลาดุกก็มี แต่ผมไม่อยากให้อาหารปลาดุกนะฮะ ผมคิดว่าปลาเรามันมีสีสันนะเนาะ แล้วเราอยากให้ปลาที่เราซื้อมาเนี่ยแพงๆเนี่ยมีสุขภาพดีแล้วก็ให้มันดีหน่อยอาหารปลาดุกส่วนใหญ่ก็ น่าจะเร่งโตนะ เพราะเขาต้องการเป็นปลาเศรษฐกิจอะเนาะเอาไว้ขายกินเนื้อมันก็ต้องเร่งโตป่ะผมก็ไม่รู้นะ หรือมันอาจจะมีวิตามินอะไรที่มัน แตกต่างกับพวกปลาคาร์ฟไหมอะไรเงี้ย เมื่อกี้ผมให้ไปอีกนี่ก็ให้อีกแล้วนะ ตอนนี้ไม่กลัวน้ำเสียนะ เพราะว่า เครื่องกรองดีอะครับ สบายใจละ เนี่ยระบบกรองดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง นะครับ โชว่าที่ผมได้มานี่ก็ถือว่าสวยนะ โชว่าเนี่ยเพื่อนๆถ้าเกิดเราเลือกตอนเล็กๆสวยโตขึ้นนี่จะโคตรสวย นี่ขนาดผมตอนเล็กๆก็ไม่ได้ถึงกับสวยมากนะ แต่โตขึ้นนี่สวยจัดเลยเนี่ย ดูดิ โอ้โหลายขึ้นนี่สลับ เข้มปึ๊ดๆสวยเลย โชว่าซันเก้เนี่ยฮะผมชอบมากเลยตอนนี้ รู้เลยว่ามันเป็นปลาที่มีเสน่ห์เพราะว่ามันมีสีสันสลับไปสลับมาเนี่ยครับเนี่ย คุณดูดิโอ้โห โชว่านี่แม่งสวยมากอุ้ยพูดหยาบไปหน่อยขอโทษครับโชว่านี่สวยมากนี่นี่นี่เนี่ยดูสิโอ้โหครีบก็เป็นลายๆเนาะมีเหมือนกับเป็นโมโตโกโลโมโตโกโลก็คือลายที่อยู่บนครีบ นะครับถ้าสองข้างมีความ balance กันก็จะสวย นะฮะ เวลาเราเลือกซื้อปลาเนี่ยบางคนก็ชอบให้มีครีบมีลวดลายเป็นลายเหมือนกับครึ่งวงกลมเป็นลายเหมือนวงกลมเป็นลายเส้นๆอย่างเงี้ยฮะ นะครับมันก็จะสวยงามแต่ ตัวที่ไม่มีเลยก็ถือว่าสวยนะ ต้องบอกไว้ก่อนแต่ถ้ามีเพื่อนๆก็เลือกให้มัน balance กัน แล้วมันก็จะสวย นะครับมีคือขอให้มีสองข้าง หรือมีตรงครีบล่างใต้ท้องอีกสองข้างมันก็สวยถ้าไม่มีก็ไม่มีเลยก็ได้ มันก็สวย นะครับปลาคาร์ฟอ่ะสวยไม่สวยมันอยู่ที่เราเลือก เนาะถ้าเลือกเล็กๆมันเป็นยังไงเราก็พอจะจินตนาการได้ว่าตอนโตมันน่าจะสวยแบบไหนถ้าเราเลี้ยงบ่อยๆนะเราจะเริ่มเข้าใจกับมันละ เราจะเริ่มแบบเฮ้ยโตขึ้นมันจะเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีลวดลายที่เกิดขึ้นระหว่างเดินทาง นี่อาซากิผมเนี่ยดูครีบเขา ครีบเขาก็จะมีความเป็นขาวครึ่งหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็มีสีส้มเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยก็เขาเรียกโมโตโกโลนะมันจะสวย นะครับแน่ๆอย่างตัวนี้ก็จะมีเป็นครีบมีครึ่งหนึ่งสีดำๆแล้วเป็นเส้นๆแล้วก็มีขาวๆตรงช่วงปลายนี่ซูซุยก็เป็นเห็นไหมผมเป็นคนที่ชอบปลาที่ ครีบมีโมโตโกโร่นะเนี่ยเพราะฉะนั้นสังเกตได้ปลาผมจะมีหลายตัว ที่มีโมโตโกโร่นี่ตัวนี้ก็มีนี่ก็มีเห็นไหม ถ้ามัน balance อะสวยเลย แต่ถ้าไม่มีก็มีนะผมก็มีแบบไม่มีก็มี นะครับมันก็เนี่ยแหละก็ไม่มีนะครับ ไม่มีก็สวยสวยสวยไปอีกแบบ สวยไปอีกแบบ ปลาคาร์ฟเป็นปลาที่มีเสน่ห์นะครับถ้าเราเลี้ยงแล้วเราแบบเพลินๆกับเขานี่โอ้โห happy มากจริง อยากจะมีสัก100ตัว1,000ตัวนะ แบบแยกบ่อไปเลย 10-20 บ่อแล้วแยกสายพันธุ์แล้วก็มีรวมชุดเด็ดสักหนึ่งบ่ออะไรอย่างเงี้ย มันคงจะแจ่มพิลึกเลยนี่ดูเป็นไงฮะ เวลากางครีบแล้วเหมือนกางปีกอ่ะ เนี่ยยิ่งตัวใหญ่ๆนะโห เนี่ยกางครีบแล้วเหมือนกางปีกเห็นไหมนี่สวยไหม โอ้โห เป็นไง นี่ฮะนี่ฮะ นี่อาซากินะครับอาซากิ โอ้โหดูใบครีบ เนี่ยตัวนี้เนี่ย นี่ดูซูซุยไม่ยอมนะฮะไม่ยอม นี่ กางให้ดูมั่ง ซูซุยผม นี่ เนี่ยตัวใหญ่แล้วสวยนะ ปลาเนี่ย ผมนี่ชอบมากเลยใหญ่ๆนี่ตัวนี้ก็เรียกว่าสีส้มของเขานี่เกือบเต็มครีบนะ นี่ถ้าเต็มปุ๊บก็สวยเลยนะตัวนี้เต็มครีบเต็มก็สวยนะ ครีบเต็มเขาก็สวยนะ นี่ฮิอุซุริฮิอุซุริก็เป็นแดงดำนะครับ แดงดำนี้ผมก็เสียดายว่าตอนนั้นของผมสวยๆตายไปหลายตัว นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ว่ากันใหม่ นี่ครับ ขาวดำผมก็ตายไปหลายตัวนะตัวสวยๆนะ ชิโร่ของผมขาวดำคือชิโร่นะ น้องเสียจุยนะครับอันนี้น้องเสียจุย นี่ ตัวนี้ก็สวยนะตัวนี้ก็สวย นี่ โอเคนะครับก็ เราก็อัปเดตปลากันประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวยังไงก็ ผมก็จะรอทางฟาร์มเขาสรุปวันอีกทีหนึ่งว่า จะให้ เอาขึ้นมาวัดเมื่อไหร่นะครับ นี่เผื่อเราได้เงินรางวัลนะ เงินรางวัลที่1นะครับ 5,000 บาทเลยนะ เอาไปต่อยอดได้อย่างน้อยซื้ออาหารให้น้องๆก็ยังดีนะครับนี่โอ้โหเป็นไงสวยไหมสวยไหมอาซากิอ๋อ เหมือนบินได้นะฮะเหมือนบินได้นี่ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องเต้าเหน่ง Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ